สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรีวิวรองพื้นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นที่ว่ามีอยู่ได้นานมากๆแล้วนะ แล้วก็เคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ไม่เคยเอารีวิวมาออกเลยนะคะ เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวนิดนึงเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะกลับมาใช้ตัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าถ้ารองพื้นทั้งหมดที่มีอยู่แล้วให้เลือก top ห้า ตัวนี้เป็นหนึ่งใน top ห้า ของวาแน่นอนนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกมีปัญหาอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก็รองพื้นตัวนี้นะคะ ชื่อว่ารองพื้น Bounce นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นของ Beauty Blender นั่นเอง แต่ว่าชื่อยี่ห้อเขาคือยี่ห้อ Bounce นะคะ ประมาณนี้นะคะ สีที่ว่าใช้นะคะเป็น สามจุดห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ว่าขอใช้คู่กับเพื่อนของเขานะคะ นั่นก็คือ Beauty Blender นะคะ ซึ่งก็อันนี้เป็นสีชมพู มันเคยเป็นสีชมพูนะทุกคน คือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น limited อะไรของเขาหรือเปล่า ซึ่งก็จะแพ็กเกจแล้วก็สีจะไม่เหมือนกับ ปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้ Beauty Blender มันมีสีเยอะมากเนอะว่าก็ไม่ได้ไปไปอัปเดตเลยว่ามันมีเป็นสีอะไรยังไงเพิ่มนะ แต่ว่าก็มีที่ใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็สองอันสุดท้ายที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะหมดสต็อกแล้วนะ อ่ะ วันนี้จะมารีวิวรองพื้นตัวนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องมาบีบลงบนแขนนะคะ เพราะเขามีถาดส่วนตัวของเขามาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะกดแล้วผลิตภัณฑ์ก็จะไหลออกมาตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะล็อกได้ให้แบบเขากดไม่ได้แบบนี้นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดดูนะคะ ก็กดปุ๊บเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาก็จะไหลออกมาปะพอไหลออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เริ่มใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งก็บีบออกมาครั้งหนึ่งนะคะ จะออกมาประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ใช้เพิ่มก็บีบออกมาอีกนะคะ เขาจะออกมาอีกแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเบลนตรงนี้ของเราได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลงผิวกันเลยนะจ๊ะ นี่ลงไปที่ผิวนะคะ ว่าก็รู้สึกว่าตอนที่ว่าเลือกมาอันนี้สีค่อนข้างที่จะพอดีผิวว่ามากๆนะคะ สามห้าศูนย์ เนาะ คือสีเขามีเยอะมากนะคะ สามารถที่จะไปเลือกลองได้ค่ะที่ Sephora นะคะ ซึ่งมันมีหลายสีเยอะเวอร์ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะ ในในในความเป็นรองพื้นของเอ่อที่ขายใน Sephora ถือว่าเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างถูกนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่ลงไปอะว่ามีความรู้สึกว่าเขาเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความไม่เหลว คือเขาจะไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว่าหนาจนเกินไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มันจะดูแบบมีความปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ เนื้อคือเบาสบายผิวมากๆ อืม เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์ซื้อเป็นฟองน้ำ แต่ว่าใช้รองพื้นตัวนี้ตัวเดียวมันจะลงผิวแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะใช้มือลงให้ดูนะคะ ถามว่าใช้มือลงได้ไหม ลงได้นะ มันเกลี่ยได้ ลื่นเลยแหละ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าฟองน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าฟองน้ำมันจะแบบได้บริเวณกว้าง แต่ถามว่าได้ไหม ได้นะคะ ดูเกลี่ยตรงนี้เนียนใช่ละ ว่าใช้รองพื้นตัวนี้มา เกินห้าครั้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะมารีวิวเป็นวิดีโอนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะโอเค มากๆ หลังจากที่ใช้แล้วนะคะ ในเรื่องของเอ่อผิวสวยต่างๆ ปกปิด คุมมัน เรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง ของการเป็นรองพื้นที่ควรมีเลย ราคาดี สีมีให้เลือกเยอะ ปกปิด นี่เกลี่ยง่ายด้วย มือก็เกลี่ยได้นะคะ อ่ะ เกลี่ยให้ดูว่ามือเกลี่ยได้นะ แต่เดี๋ยวจะขอใช้ ฟองน้ำตบนิดนึง จะได้เร็วนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยเปลืองรองพื้นเท่าไหร่อ่ะ คือไม่รู้ทำไม คือแบบมีความรู้สึกว่าทุกคนอาจจะคิดว่าการใช้ฟองน้ำเนี่ย จะทำให้มันกิน กินเนื้อผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วก็จะเปลืองใช่ปะ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยเปลือง <laughs> ยังไงไม่รู้อะ เกลี่ยไปเกลี่ยมาก็เหมือนมันยังอยู่ ไม่ได้หายไปกับ กับฟองน้ำนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิ ดูความเนียนสิ อลังการมาก คือดูดีมากนะคะ ผิวดูออกมาสวยนะคะ แล้วก็ดูเข้ากับผิวดีนะคะ ลงง่ายเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับรองพื้นตัวนี้จาก Beauty Blender นะคะ คือว่าชอบมากทั้งการลงผิวทั้งการแบบอยู่ในระหว่างวันจนแบบสุดท้ายของวันน่ะ ผิวมันก็ยังสวยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ชอบมาก แต่ปัญหาที่ว่าเจอทุกครั้งเลยนะคะ ที่ว่าใช้รองพื้นตัวนี้ก็คือ เป็นสิวค่ะ คือมันจะมีสิวผดขึ้นมาเป็นแบบนิดนึงอะทุกครั้งเลยอะ แล้วก็ต้องไปกดออกอะ คือแบบมันเป็นสิวอุดตันอะ เรามีความรู้สึกว่าหรือว่ามันเป็นที่เราเองที่ไม่ได้แบบว่าล้างให้สะอาดนะคะ ก็เลยอยากจะเตือนนิดนึงว่าใครที่ใช้รองพื้นตัวเนี้ยมันดีมากจริงๆ แต่ว่าเวลาล้างอยากให้ล้างแบบ เอ่อ หนักๆเลยอะ ล้างหนักกว่าทุกที สมมติว่าเราใช้ด้วยแบบ เอ่อ ออยอะไรเงี้ย ก็จะนวดยาวๆเยอะๆ แล้วล้างต่อด้วย cleansing water อะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ cleansing water เฉยๆมันวาเนี่ย สำลีสิบแผ่นล้างไปเลยนะคะ ซึ่งก็วาไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเป็นเหมือนวาไหมนะคะ แต่ว่าวาเป็นทุกครั้ง แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่คือวาเป็นคนที่เป็น เป็นสิวง่ายแล้วมี มีสิวอยู่ใต้ผิวตลอดเวลาอยู่แล้วมั้ง มันเป็นทุกครั้งเลยทุกคน แล้ววาก็เป็นคนที่พยายามล้างให้ดีแล้วนะคะ แต่มันก็ยังเป็นนะคะ ซึ่งก็นี่เป็นข้อเสียส่วนตัวที่คนอื่นอาจจะไม่เป็น ไม่เห็นคนอื่นเขาเป็น แล้วก็แบบทุกคนก็บอกว่ามันใช้ดีแล้วมันดี อันนี้ว่าเลยแบบพูดตรงๆว่าไม่กล้ารีวิวจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่ เอ่อ ใช้แล้วมันผิวสวยจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะรีวิว เพราะว่าพูดอย่างที่บอกไปแล้วก็คือ top ห้า ต้องมี ต้องมีตัวนี้จริงๆนะคะ ถ้าไม่นับว่ามันเป็นสิวนะ เพราะว่าการเป็นสิวมันเป็น ขึ้นอยู่กับ เอ่อ บุคคล แต่คือ top ห้า ในเรื่องของความผิวสวยแล้วแนะนำให้ซื้อวันแนะนำตัวนี้เป็นหนึ่งใน top ห้า จริงๆนะคะ เอ่อ สำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ Bounce นะคะ อืม อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย อ่านไปอ่านมาเสียงอาจจะงง แต่คือชอบจริงๆนะคะ เป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่ชอบอ่ะบอกเลยนะคะอ่ะถามว่าแพ้ไหมไม่ได้แพ้เพราะว่าถ้าแพ้มันจะต้องขึ้นเป็นเหมือนคันอ่ะมันจะต้องคันอะไรที่มันแพ้คิดว่าจะต้องคันนะคะอันนี้แบบ ไม่ได้แพ้อะแต่ก็ก็รู้สึกว่าใช้มาทุกครั้งแล้วก็ขึ้นทุกครั้งแต่ว่าครั้งหลังๆจะขึ้นน้อยลงนึกออกปะอาจจะเป็นที่ความสะอาดล้างไม่ดีเองอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ตอนหลังพอรู้แล้วว่าถ้าใช้แล้วสิวจะขึ้นก็จะล้างดีๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ไม่มีสิวก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าใช้แล้วจะเป็นสิวหรือเปล่าเดี๋ยวจะอัปเดตที่อาจจะไม่ได้อัปเดตในคลิปนี้นะคะเพราะว่าอยากจะรีวิวออกมาก่อนอ่ะโอเคพูดเยอะแล้วเดี๋ยวยังไงไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะว่าผิวจะออกเป็นยังไงอ่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เพิ่งผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆเองนะคะตอนนี้ห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะคะซึ่งก็วาไม่ได้ไปไหนเลยนะคะอยู่แต่ในห้องแอร์นะคะอาจจะแบบไม่ได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเหงื่อใครอะไรต่างๆมากมายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าผิวมีความสวยมากๆเลยนะคะหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงจมูกจะมีความเงา มีน้ำมันเกิดขึ้นแบบน้อยมากๆเลยนะคะแต่อย่างว่าคือวาไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ห้องแอร์เนาะก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ขนาดนั้นแต่ส่วนตัวที่เคยใช้มาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับการแบบเอ่อไม่เยิ้มอ่ะเออถามว่ามันคุมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้คุมมันขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละมันก็จะมีน้ำมันออกมาแต่ว่าในเรื่องของผิวสวยในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยต้องให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะรองพื้นจาก beauty blender นะคะตัวนี้อ่ะก็คือผิวหน้าแก้มนี่คือสวยมากจริงๆนะคะแล้วก็สีไม่ได้มีความ drop อะไรแต่อย่างใดก็จะยังมีความผ่องเอ่ออยู่ตลอดนะคะซึ่งว่าใช้คู่กับแป้ง Laura Mercier นั่นเองนะคะก็เอ่อเป็นตัวเดียวกับทุกๆตัวที่เคยแบบว่ารีวิวรองพื้นมาก็ใช้ตัวเดียวตลอดจะได้รู้ว่าแบบคือเขาแบบมันไม่มันอะไรยังไงเนาะก็ผิวสวยมากจริงๆตัวนี้คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะราคาก็ค่อนข้างน่ารักด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับความเป็น counter brand ของเขานะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Sephora นะคะก็ว่าใช้ สามจุดห้าศูนย์ นะคะสำหรับ เอ็น ซี สามสิบห้า อย่างวานะคะก็อยากรู้ว่าวาใช้เป็นรองพื้นตัวไหนจะได้เปรียบเทียบสีสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ playlist ที่เป็นรองพื้นนะคะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันที่วารีวิวไว้นะคะทั้งเป็นแบบราคาถูกราคาแพงก็จะมีหลายๆตัวอยู่สามารถไปดูได้นะคะตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่วาแนะนำจริงๆก็วันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้คงไม่ต้องสามารถให้ดูหรอกนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้แบบมันขนาดนั้นนะคะถือว่าเออโอเคอยู่ประมาณครึ่งวันสี่ชั่วโมงก็แล้วแบบมาเติมทีซับทีก็ดูสวยๆนะคะแบบนี้นะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะอยากจะ สี่หมื่น ซับเต็มทนแล้วนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ